เจริญธรรมสวัสดีค่ะกับคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่ง และก็กับคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อสุขสุมนนีรพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ อยู่อายุ 59 ปี อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นนักศึกษา สถาบันวิชชารามหลักสูตร 7 ปี ชั้นปีที่ 1 ค่ะ เป็นผู้คบค้นสวนป่านาบุญ 1ของประจำภาคอีสานนะคะ อาจจะมาส่งการบ้านค่ะขอส่งการบ้าน คือมีเหตุการณ์ที่ต้องได้ไปทำฟันนะคะ ขณะที่รอหมอเตรียมเครื่องมือ เขาก็จะเตรียมมีมีดผ่าตัด มีเข็มเย็บ มีที่ตัดไหมอะไรที่ ทำเตรียมที่จะผ่าแล้วก็เย็บนะคะ ซึ่งเราตัวเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ ผ่าฟันคุด แล้วเย็บ แล้วเย็บไม่ติดได้ไปคิวเลตใหม่ ซึ่งตอนคิวเลตหลังคิวเลตนี่มันทรมานมากกว่าการผ่าที่ครั้งที่แรกนะคะ ก็เลยฝังใจในจุดนั้น ก็เลยกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนแต่ก่อน แล้วซึ่งมันก็ทรมานในการ แผลในการหลังอย่างหลังคิวเลตเย็บแล้วมันจะเป็นการที่ปวดทรมานมากกว่าจะหายก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ ความรู้สึกนั้นก็ยังฝังใจในการทำฟันของเราอยู่มาเท่าทุกวันนี้ค่ะ ก็ขณะที่เตรียมเห็นหมอเขาเตรียมเครื่องมือแล้วก็คิดไปถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เลยกลัว อันนี้ก็นั่งรอว่าให้หมอเตรียมเครื่องมือเสร็จ ก็ ขณะที่หมอเตรียมเครื่องมือเสร็จเราก็เลยทำใจว่า มันจะเกิดอะไรก็ให้มันเกิด ก็ยอมรับในสิ่งที่จะเกิดในขณะนั้นค่ะ ก็คิดไปถึงที่ว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาไม่มีสิ่งใดที่เราไม่ได้รับโดยที่เราไม่ทำมานะคะ ก็เลยทำใจอย่างนั้นในขณะที่หมอตรวจหมอทำการรักษาอยู่ ก็เลยสู้กับเหตุการณ์ความกลัวได้ก็เลยไม่กลัวก็เลยอยู่นิ่งๆพอหมอทำเสร็จก็ ปรากฏว่าหมอไม่ได้ผ่าไม่ได้เปิดเหงือกไม่ได้เย็บไม่ได้ทำอะไรนะคะก็เลย <coughs> ไม่ได้นั่นไม่เจ็บไม่อะไรก็เขาก็แค่กอฟันเฉยๆนะคะ ก็แต่ก็มีวิบากหลังการทำฟันเสร็จก็มีแผลอยู่นิดหน่อยที่ในปากนะคะ ที่ปากที่ลิ้นแต่ก็ไม่ทุกข์ค่ะยอมรับ ในวิบากที่ตนเองได้รับนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะขอส่งการบ้านแค่นี้ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาน้อยค่ะ ยินดีรับยินดีให้หมดไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
<coughs>
ค่ะเห็นอาน้อยแล้วอาน้อยนี่เป็นท่านหนึ่งที่มาร่วมกันบำเพ็ญที่สวนป่านาบุญหนึ่งนะคะมีโอกาสท่านก็มาแล้วก็ ไป ที่ขอนแก่นท่านก็ไปนะอาน้อยได้ไปบำเพ็ญกับพี่น้องที่ขอนแก่นด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อืม
ค่ะในช่วงที่ผ่านมาก็คือมารวมพลังกับหมู่มิตรดีของเรานะคะจิตบำเพ็ญเหล่านี้แหละนี่จะช่วยเราเนาะบางครั้งอ่ะวิบากที่จะต้อง
<clears throat> <clears throat> อืม
รับบางสิ่งบางอย่างแล้วเราก็ ยินดีรับยินดีให้หมดไปแหละนะคะ
อือฮึ ค่ะ <chuckles>
เห็นน้อยก็เลยนึกถึงว่าไปขอนแก่นรอบ ที่ไปขอนแก่นนะพี่น้องที่ขอนแก่น ก็ฝาก ฟักทองมานะคะก็ได้เอามาใช้ในการ เอามานึ่งแล้วก็แบ่งปันที่ตาดทองด้วยนะคะอาน้อยก็ไปจากกาฬสินธุ์นะคะ
อือ ฮึ ค่ะ
ไปรวมกันที่ขอนแก่นพี่น้องจิตอาสาอีสานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในเรื่องที่มาส่งในวันนี้เราก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาน้อยได้เผชิญแล้วก็มาเล่าสู่เพื่อนฟังนะคะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุโมทนาค่ะ น้อยด้วยนะคะ คิดเยอะไว้ก่อนดีแล้วค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
สาธุค่ะ
ได้กำไรค่ะ
<clears throat> <coughs>